สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ คลิปนี้พาพี่น้องมาดู JCB นะครับ รถขุดอังกฤษครับ ผลิตไชน่า โอ้ ฝาเครื่องเขาเรียบง่ายมากเลยครับ เป็นเหล็กปั๊มครับ เครื่องยนต์ 6 สูบครับ คัมมิน ชนกับปั๊มคาวาซากิ พาพี่น้องมาดู JCB JS 205 SC ครับ ทำการดึงสโลปตอนนี้ เราอยู่มุมสูงนะครับ ไม่อยากให้ย้อนแสงครับ ก็เลยมาอยู่สูงๆสักหน่อยครับ กับงานขุดลอกห้วยครับ ประมาณแสนกว่าคิวครับ ทำงานมาประมาณ 1 เดือนกว่าๆนะครับ ก็ตอนนี้เพิ่งจะได้ประมาณ 30% ครับ กับพื้นที่ทั้งห้วยนะครับ โอ้ ต่อไปก็จะวิ่งยากกว่านี้ครับ ทำยากอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าทอยดินไกลครับ การจ้างรถดำเนี่ยก็ต้องจ้างเยอะด้วยครับ ถ้าเคาะราคาไม่ได้นะครับ ก็เสี่ยงนะที่จะขาดทุน เพราะว่าใช้น้ำมันปริมาณหลายลิตรอยู่เหมือนกันครับ หลักหมื่นลิตรครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ากี่หมื่นนะครับ สวดทรงของเขานี่โอ้ถือว่าสมส่วนอยู่นะ แต่ว่าตูดเขาจะยาวครับ ตูดจะยาวๆครับทรงแบนๆสักหน่อย นะครับ คล้ายๆตูดเป็ดครับ <laughs> เอา พามาดูบ้างครับ หลังจากที่โอ้ไม่ได้ดูนานมากครับคันนี้ กับหจก.สมยนต์ครับ คันนี้ก็ออกมาได้ประมาณ ไม่นานครับ นะครับ แต่ว่าโคมัสุครับฝั่งโน้นนั่นประมาณเดือนหนึ่งครับออกมา พี่น้องมาชมการ ทำไหลห้วยครับเป็นไหลระดับที่หนึ่งนะครับ โอ้ค่อนข้างลึกนะทีแรกว่าจะไม่ลึกครับ ขุดลงไปไม่ลึกหรอกครับแต่ว่าพอยกไหลขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นลึกเลยครับ นี่ครับสัญลักษณ์ของเขา JCB ครับ ไม่เข้ากันเลยครับฝาครอบเครื่อง น่าจะเป็นสีดำก็ยังจะดูดีกว่านี้นะผมว่านะฝาครอบเครื่องนะ ตูดก็เริ่มลายแล้วครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องครับ ไปดูให้ครบถ้วนก็แล้วกันนะครับ ก็ฝากพี่น้องกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ที่เราลงนะครับ หลังจากคลิปนี้นะครับ บอกให้ติดตาม ถ้าไม่ติดตามก็ยังไม่ลงคลิปเลยต่อไปนี่ <laughs> เอา คลิปเราก็จะเป็นคลิปเรียวๆครับ หมายถึงว่าถ่ายแบบสดๆ พากย์แบบสดๆ ดุ้นแบบสดๆครับ บ่ต้องมีการตัดต่อ บ่ต้องมีหยังนะครับ สาระก็ไม่ต้องมีครับ เพราะว่าก็แค่สเปครถเนาะ พี่น้องก็คงหาดูเองได้ครับ ถ้ามีเน็ต ดู YouTube ก็น่าจะมีเน็ต เซิร์ช Google ครับ พาพี่น้องครับมาดูการทำงานเพื่อความบันเทิงนะครับ โอ้ บูมอาร์มก็ทรงบึกบึนนะครับ สโลปขึ้นมาครับ เดี๋ยวชมต่อคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ